MY PLACE แจ้งวัฒนะ ติวานนท์ตั้งอยู่ซอย พระแม่มหาการุณอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ใกล้โรบินสันศรีสมานและจุดขึ้นทางด่วนศรีสมาน สิ่งอำนวยความสะดวกอาทิสวนสาธารณะ ฟิตเนส ระบบคีย์การ์ดเข้าออกโครงการระบบกล้องวงจรปิด ระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้คุณได้พักผ่อนในทุกวัน วันนี้เราพามาชมทาวน์โฮมสองชั้นจำนวนบ้านในโครงการไม่มาก ซึ่งบ้านเป็นสไตล์โมเดิร์นสามห้องนอน สามห้องน้ำหน้าบ้านกว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร สามารถจอดรถได้สองคันเป็นทาวน์โฮม หลังริมมีพื้นที่ด้านข้างต่อเติม หลังคาด้านข้างแล้ว ภายในตัวบ้านค่อนข้างใหม่ให้พื้นที่กว้างขวางเหมาะสำหรับใช้ชีวิตครอบครัว ห้องน้ำชั้นหนึ่งแยกโซนเปียกแห้ง โดยมีสุขภัณฑ์มาให้ครบครัน ครัวกว้างขวางแยกกั้นด้วยกระจกพร้อมติดตั้งเครื่องดูดควันได้และมีที่ล้างจานมาให้ ชั้นสองมีห้องนอนสามห้องโดยแบ่งห้องนอนเป็นสัดส่วน แต่ละห้องโปร่งมีหน้าต่างทุกห้องให้แสงส่องเข้ามาให้ความรู้สึกสงบ และเรียบง่ายให้คุณได้พักผ่อน สามารถรองรับทั้งเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุได้เต็มที่ ห้องน้ำกว้างขวางครบฟังก์ชันใช้งานสะดวก พร้อมสุขภัณฑ์คุณภาพ ห้อง master bedroom ฝ้าเพดานสูงโปร่ง และได้หน้าต่างช่องแสงขนาดใหญ่ มองเห็นวิวหน้าบ้าน ห้องน้ำขนาดใหญ่ พร้อมแยกโซนเปียกแห้งให้มาพร้อมสุขภัณฑ์คุณภาพรองรับทุกการใช้งานอย่างเต็มที่ ทาวน์โฮมดีไซน์สวยฟังก์ชัน ครบทำเลเยี่ยมในราคาที่คุณเอื้อมถึงสนใจนัดเข้าชมบ้าน หรือถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่